ผมจะมานำเสนอในเรื่องของต่อมลูกหมาก นะครับโรคต่อมลูกหมากเนี่ย มีงานวิจัยนะครับรายงานว่าในประเทศยุโรปและสหรัฐอเมริกาเนี่ยคนยุโรปจะเป็นกันเยอะมากนะครับปีหนึ่งมีมีมีคนตายจากมะเร็งต่อมลูกหมากเนี่ยมากกว่า สามหมื่น คนต่อปีนะครับแล้วก็ประชากรที่เป็นเนี่ยก็หลายแสนคนที่เพิ่มขึ้นในแต่ละปีนะครับ เอ่อทั้งนี้ทั้งนั้นเนื่องจากว่าในตัวต่อมลูกหมากเนี่ยพอเราอายุมากขึ้นนะครับพอเราอายุมากขึ้นเนี่ยร่างกายก็จะมีเอนไซม์ตัวหนึ่งก็เรียกว่า five alpha reductase type มี type หนึ่ง type สองนะครับนี่เป็น type สองนะครับ type สองก็จะมาบล็อกทำให้ต่อมลูกหมากเนี่ย การการการหมุนเวียนของเลือดเนี่ยไม่สามารถหมุนเวียนได้สะดวกพอหมุนเวียนไม่สะดวกก็ต่อมลูกหมากก็ขยายตัวโตขึ้นเมื่อขยายตัวโตขึ้นเนี่ยจากจากไอ้ bladder หรือกระเพาะปัสสาวะลงมาเนี่ยแล้วก็มันจะมีต่อมลูกหมากเอ่อเอ่อมันมันจะมีสายผ่านไปทางต่อมลูกหมากเมื่อต่อมลูกหมากโตขึ้นมันก็จะบีบทำให้ท่อปัสสาวะเนี่ยมันถูกกดเอาไว้ กระเพาะจากน้ำปัสสาวะเนี่ยก็ไม่สามารถไหลออกไปผ่านผ่านทางเอ่อผ่านผ่านผ่านทางอันนี้ออกไปได้นะครับก็ทำให้เนี่ยการปัสสาวะของผู้ชายจะมีปัญหามีการฉี่กระปิดกระปอย ปวดฉี่ออกไปฉี่พอไปปุ๊บก็ไหลมานิดเดียวนะครับนี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับโดยทั่วไปเนี่ยพวกนี้จะเกิดเมื่อในคนที่สูงอายุเมื่อขึ้นมากขึ้นนะครับอาจจะเจอตั้งแต่อายุสี่สิบปีหรือห้าสิบปีนะครับแต่เมื่อไรก็ตามที่อายุห้าสิบเข้าหกสิบปีเนี่ยการเป็นก็จะสูงมากขึ้นทวีคูณ เมื่ออายุขึ้นถึงหกสิบถึงเจ็ดสิบปี น่าจะมีเป็นมากถึงผมคิดว่าต้องมี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่เป็นและจะเป็นโรคที่ทรมานมากถ้าเกิดเราทิ้งเอาไว้โดยไม่ทำอะไรเลยสุดท้ายเราก็จะเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากนะครับแล้วแล้วตัวนี้เราทุกวันนี้เรามีสารสกัดจากสมุนไพรนะครับที่สามารถยับยั้งตัวนี้ได้ผลอย่างชัดเจนมากนะครับสารตัวแรกคือสารกลุ่มไลโคปีนไลโคปีนก็คือสารเป็นขันสารพวกกลุ่มของ พวกแคโรทีนอยด์หรือแคโรทีนนะครับซึ่งมีซึ่งมีสกัดมาได้จากพืชหลายๆชนิดไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของมะเขือเทศนะครับหรือว่าในฟักข้าวหรือว่าในแม้แต่แตงโมนะครับเราเราเราก็มีไลโคปีนในสารของเราเนี่ยเรามีการสกัดสารไลโคปีนมาร่วมกับแร่ธาตุบางตัวเช่นซิงค์วิตามินดีนะครับช่วยทำให้การไอต่อมลูกหมากที่มันมีปัญหาเนี่ยไอตัวไอตัวเอนไซม์ต่างๆเนี่ยมันเล็กมันเล็กลงเออมัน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 ไม่มา เอ่อ interfere หรือไม่มามีผลต่อไอตัวต่อมลูกหมากก็จึงทำให้ต่อมลูกหมากของเราเนี่ยมันเล็กลงมาปกติพอเล็กมาปกติการขับถ่ายของเราการปัสสาวะเราเนี่ยก็จะมากขึ้นนะครับโดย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 ทั่วไปถ้าเกิดเราไปหาหมอนะครับหมอก็สามารถก็จะตรวจต่อมลูกหมากเราด้วยการเนี่ยเอานิ้วแหย่ไปตรงตรงก้นเราแล้วก็กดกดไปที่ต่อมลูกหมากเรานะครับที่มันอยู่สูงสูงขึ้นมาประมาณสักนิ้วหนึ่งนะครับแล้วก็กดแตะลงไปแล้วก็จะสัมผัสได้เลยว่าต่อมลูกหมากโตหรือไม่โตนะครับแล้วตรงเนี้ยถ้าเกิดเราเราได้กินทานอาหารเสริมโทเมซิงของเราเข้าไปเนี่ย ภายเพียงแค่เพียงสามวันเท่านั้นแหละครับต่อมลูกหมากของเราที่เลยเริ่มเชื่อมเริ่มฉี่ขัดๆเนี่ยเราก็จะฉี่สะดวกยิ่งขึ้นนะครับด้วยสารสกัดสมุนไพรเราหลายๆตัวที่ผสมผสานกันไม่ว่าจะเป็นสารสกัดจากมะเขือเทศนะครับสารสกัดจากเอ่อเอ่อชาเขียวนะครับแล้วก็อีกหลายๆตัวที่เราที่เราผสมผสานกันจนกลายมาเป็นโทเมซิงแล้วตัวนี้ก็เป็นการันตี product อีกหนึ่ง product ครับ